ที่วัยรุ่นนั่น ตึกกับแม่น้องไผกับแม่ยี่ตู้
เดี๋ยวแม่น้องไผคั่วกันเด้อจ้ะ อุ๊ยตาย
โอ้ยระวังเด้อ มันบ่มีหน่อไม้ส้มก็ต้มแบบซด
ต้มสดเลยก็ได้
น้ำมันร้อนนี่ก็ดีแล้วนะแม่น้องไผ
ไอ้หน่อไม้ส้มมันบ่มี
หอมใส่ปลาดิแม่ตู้มันพอปรุงแล้วบ่
หอมแล้วเดี๋ยว น้ำปลาจ้ะ
ของผู้ใดอืดๆอยู่น่ะเสียงนกขุมฮ้องแล้ว
คนเด้อบัดนี้พี่น้อง ขนาดบ่ได้อันเฮ็ดตอนใหญ่ๆเด้นี่
ก็ยังหมุนอยู่ว่าติ
แม่น
กับแกบก็ดีกับข้าวก็แซ่บพี่น้อง ลาบปลานิล มาเร็วมาเร็วมาเร็ว สวัสดีจ้าก็เรียกหลามาเร็ว กาแฟ กาแฟมาเร็ว แปลกสถานที่ อยู่ไสนออยู่ว่าดีเนาะ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดีมื้อนี้ก็อยู่สาหน้าหน่อยครับ มาตึกปูตึกปลาพ่อได้อยู่ได้กิน มื้อนี้มาพากาแฟมา หน้าหน่อยครับ มาเปลี่ยนสถานที่มาพากาแฟมาซุ่ม หัวซุ่มสวนทางพี่ หลายมือแล้วกาแฟบ่ได้มาเล่น ก็เลยพากาแฟมาพี่ก็นะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
ใครเห็นนั่นเห็นนี่ลืมอยู่บ่เนาะเพิ่นว่า
ลืมว่าแม่นสวัสดีแล้ว นี่จ้ะ
มารยาทไทย
เมนู
เมนูเด็ดก็คือ
ลาบปลานิล
ปลาครับ
ลาบปลานิล
ที่วัยรุ่นนั่น ตึกกับแม่น้องไผกับแม่ยี่ตู้
เดี๋ยวแม่น้องไผ่คั่วกันเด้อจ้ะ อุ๊ยตาย
โอ้ยระวังเด้อ กาแฟ ไปทางไหนเนาะดำ.com นี่เนาะ เห็นบ่เนาะ
นั่นเด้
มาเด้อหล่ามาเด้อมาเด้อ
รับไปสำรวจการนั่นอยู่
ไปว่าได้ก็ดิไปหาหนูวันหันโดดจังได มาเด้อลูก
การ ขูดเจ็ดจ้ะ เอาซ่อน
ซ่อนขูดเลยมันจึงบ่อันตราย เอามีดขูดแล้วอันตราย
ปลา6 ตัว
เอาปานใดวะติ
ตัวใหญ่ๆบ่ได้เนาะตัวใหญ่ๆต้องติดเบ็ดจ้ะ
แม่น ตัวใหญ่ๆมั
แม่น้องไผเคยได้อยู่เด้ตัวใหญ่
นบ่เข้า มันอยู่เลิกโพดแม่ข้อยว่าแม่ สุเที่ยเฮาก็นั่นอยู่เด้สุเที่ยเฮาก็ได้ตัวใหญ่อยู่เด้เที่ยวนี้บ่ได้ตัวใหญ่
ติดเบ็ดเอา ยามท่วมหมานก็ได้ใหญ่อยู่
แล้วแต่จังหวะส่ำนี้ก็โอ้ยถือว่าสุดยอดแล้วล่ะถือว่า นี่ล่ะมันจัง แซ่บใหญ่ก็แซ่บน้อยก็แซ่บคือเก่าล่ะก็แม่นปลานิล มาเลยแม่ สำรวจหันสำรวจนี่ดีไว้เพิ่นนี่น้อยนี่ก็ได้ โอ้ หวัดดีไปล่ะหวัดดีไปลูก หวัดดีไป ดีใจบ่เดี๋ยวมาส้มบรรยากาศไหมลูก หึ ส้มบรรยากาศไม่ดีบ่ใจบ่ หวัดดีงามๆหวัดดีงามๆจ้าก่อนเร็วกาแฟ กาแฟ อันนั้นพ่อบอกน้ำเย็นว่าหวัดดีก่อนดิ น้ำดีหวัดดีครับเห็นบ่เนี่ยน้ำเย็นหวัดดีครับเหรอเห็นบ่ แล้วตัวเนื้อมัน
แต่เนื้อจ้ะ
พวกโค้งพวกหยังมันจะต้มเนาะ มันบ่มีหน่อไม้ส้มก็ต้มแบบสด
ต้มสดเลยก็ได้
น้ำมันร้อนนี่ก็ดีเราจะแม่น้องไผใส่ใบขามอ่อน
ไปหาหน่อไม้ส้มแล้วบ่มีพะนะ
บ่คือว่าติเนี่ยต้มส้มนี่เนาะสดน้ำกับก้อย
ลืบเอาเนื้อ
แต่ยังเนี่ยคือยังเห็นบุปลาขวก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 ไปทางพุ่น
นี่จ้าแม่นางไผจ้าพี่น้อง ข้าไปสามเขาพี่น้องเมื่อเช้านี้
ผักเกษตรแล้วมีใบบักกอก
บอก สามเขาเขาตายสองไร
โว้
ได้กินมาโบพี่น้อง
โอ้ยกินคือเก่าละ
ตอนแรกว่าสีนั่งไห้เฝ้าเอา ชิดไปชิดมาบ่ไห้ดอก
ย่างดอก บ
<laughs> สาม
ู
ได้สามเลย ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง
โชคเจริญว่าผู้ที่อื่นเขามาพี่เด้อพนเล่าว่าบอกเลยว่ามาพี่มาพี่พนว่า
บ่มีเงินให้เพิ่น
เส้นไว้ก็ได้
เงินไปก็ว่าเสียวใส่ให้เพิ่นแหละ ย่ำ
บ่หยอกไปซะละพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้เส้นดอก
นี่เท่าใดก็กินเท่านั้นนะพี่น้อง
มีแน่ล่ะมีตู้
จ้าหวัดดีจ้าได้ยอดเกษตรมากินกับป่น
โอ้
ไปเห็นมันอยู่อัน
พอดีจ้ะ
นั่น
จ้ะ อันนี้แม่น้องไผสิ เต้าเกลือล้างจักหน่อยกัน
เศร้าเกียร์
ดับคาวจ้ะ เราก็ไปล้างออก
แม่น้องไผกำลังหั่นปลา
หั่นจ้ะ หั่นเอาบ่ได้ฟักเด้อพี่น้อง หั่นแล้วเราก็สิไปลวน
แม่น้องไผหั่นกันเด้อ เฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนจั่งซั้นติแม่น้องไผ
เฮ็ดเป็นตอนจั่งซี้ บ่ฟัก
แม่น้องไผหั่นจักคราวก่อน
บ่วิดคนดังอีหลีตัวนี้เนาะ
เอ้า
ทวนทวน
ไปเอาอั่นเตียงห่างเด้
หือ
เตียงห่างอยู่หั่น มีเทิงตะปูเด้ระวัง
โอ้
ฮะ
เด้อ
หือ
ระวัง
นั่นเด็ดตะไคร้
เอางบลง กำลังเดือดแล้ว คันบ่เร่งบ่ได้กินดอกไฟนี่เป็นหยังว่าติมันล่ม
ข่าตะไคร้จ้ะ
ลงหม้อวึบ
ต้นนี้บักขาม
เราไปเก็บใบขามอ่อนเด้อ
แม่นบักขามหวานหรือขามส้มล่ะ
ต้มใส่ใบขามอ่อน
ว่ามันสิคักอยู่เดะเนาะ ใส่สีส้มๆแล้วแม่น้องไผมันจั่งแซ่บ
ผู้ลางคนก็ว่า บักขามหวาน
ซีมึงใบมันไปคั่น
แต่ว่าน้องไผ่อั่น ซิมหน่วยมันแล้วว่าส้มบ่จั่งซี้เด้
เตี้ย ก็สิแดงว่าบักขามส้มล่ะ
น้องไผ่เก็บกินทุกมื้อ
หือ
ออกมาเบิ่งพี่น้อง้
โอ หน่วยมัน
เดี๋ยว
สบปลบอยู่นี่
เป็นแซงอยู่
มันคือเป็นแต่งาเดียวนี่หึ คือหมู่อื่นก็ยังพ่อมาแล้วมาเตรียมปะซะมันก็สมดอก หือ
ก็ลงเลย น้ำเดือดแล้วจ้ะ ว่าสิใส่หน่อไม้ส้มมันบ่มี
จั่งซี้ล่ะ
ไฟเสมอกัน
สองหน่วยอยู่จ้ะเกลือจ้ะ
ไปจะได้มาก
เกลือลงไป ชูรสจ้ะ
ผงแซ่บผงนัว
บ่ใส่บ่แซ่บ
ใส่พอประมาณนี้เลยติ
อันนี้ พริกผงเด้อพี่น้อง
โหยอีกหน่อย
โรยลงไปจ้ะ
ตะกี้เห็นพอหนองไผ่นี่มันต้มน่ะ
ขั่วใหม่ๆหอมๆน้ำปลา
เราสิใส่บักพริกป่น
พอต้องไปใส่เต็มสูตรต้นเพิ่นนั่น
แม่นเราสิใส่บักพริกป่นประจำ สูตรของเรา
ถ้ามัก
ว่าสิขึ้นมาฮอดบ่ได้ขึ้นมาซ้ำพ่อน้องไผ
พอได้มา
ค่าติดอันโควิด
บอกฝากแหมาให้ลูกชายอยู่
เตี้ย
เพิ่นว่าเพิ่นสานแห
โอ
พื้นน้อยๆเตี่ย
้
สานแหให้น้องไผ่
โอ้ยแม่ตู่สิได้หัดบัดนี้ล่ะพื้นน้อยๆสิได้หัดนำน้องไผ่
โอ้โห
เลยว่า
อันใหญ่บ่หัดดอก
ฝากขึ้นมาให้น้องไผ่เด้อมาบ่ได้
มันหวานบ่อัน แกน
ต้องอั่นฉีดวัคซีนก่อนจั่งสิมาได้
เพิ่นว่า
จั่งบ่ได้กักตัวเพิ่นว่า
โอ้ รอฉีดวัคซีนอยู่ติ
บ่ทันได้นำหมู่อยู่
เตี้ย
บ่ทันได้จักเข็มอยู่
โอ้ โหดอกคั่น
จั่งใดคือบ่ได้บุ
อยู่บริษัทใหญ่ปานนั้นสิบ่ได้อยู่บ่เนาะ
เอาเพิ่นก็สิค่อยให้ไปดอกวัยรุ่นนี่มันก็หลาย
เตี้ย
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้
เอากันเนาะ
คนหลายเพิ่นก็สิให้อยู่ดอก
แต่ว่าอั่นโทรมาถามแม่น้องไผ่ว่าอั่นเจ้าสิฉีดวัคซีนบ่พะนะสิให้ลูกอั่นลงทะเบียนให้
เออ
แทนที่สิลงทะเบียนให้เจ้าของเลยว่าข้อยอยู่ไร่อยู่นาเจ้าเปียงเจ้าบ่ฉีด
เจ้า ผู้เป็นห่วงก็เป็นห่วงเด้ว่าติ
ได้ หอมลงจ้ะ สุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด ซิมเด้อพี่น้อง ต้มปลา ต้มโครงจ้ะ ต้มซี่โครง
บ่ตบ บ่แม่นนั่นเด้อว่าติ
น้ำปลาอีกจักหน่อย
มาจัดไป
กะเอาเลยจ้ะ
พอประมาณเด้อว่าติ
ปรุงเลยบัดนี้
ไป
มันปลาบัดนี้
รถใหม่เข้ามา บางคนก็ว่า
น้ำหยอดจักหน่อย
บางคนก็ลาบดิบ บางคนก็ลาบสุก
บ่ดิบดอกมันปลาใหญ่
บ่กล้าว่าติ
บ่กล้า ดิบจ้ะ
คันได้จักวาบหนึ่งว่าบ่สร้างเดียวอยู่ว่า
แต่ว่าปลาแซลมอนนี่กล้ากินอยู่ เป็นปลาจีน
คันเป็นบ่ว่าบ่กล้าพากินก็บ่กินเลยว่าติ
เว้ามากก็อยากวาบต้องเบิ่งอยู่ดอก
โอ้ยยาถอกินข้าวแซ่บอ่ะ
บ่ตาจีบกินได้อยู่เด้บัดนี้แม่ตู้เป็นโรคกระเพาะกินบ่ได้
น้ำหยอดจ้ะ
เว้าไปซื่อๆดอก ว่าบ่ได้ดอก
แม่งแม่นไผ
เกลือจ้ะ
โอ้
เกลือหยอดลงไป
เพิ่มความนัวมัน
คนๆจ้ะ
โอ้ยไก่น้อยคือดื้อแท้หึ
ดื้อเขา
โอ้ยขวมซะเนาะ
บ่ควรโอ้
สุกแล้วตัวแม่น้องไผ
คนดูมันก็สิ
มุน
มน จำพ่อแม่น้องไผบ่ฟักล่ะ
นี่ปลานิล
ที่เด็ด
ใส่ปลานิลว่าสิ
ใส่ปลานิล
เว้าผิดพี่น้อง
ชูรสจ้ะ บ่หลายเด้อ
หอมใส่ปลาดิแม่ตู้มันพอปรุงแล้วบ่
หอมแล้วเดี๋ยว
น้ำปลาจ้ะ
ที่เด็ดของแม่น้องไผ
ถือว่า
พริก
เฮ็ดได้ดีเลยใส่ปลา
พริกหอมๆ
พริกขั่วใหม่ๆหอมๆ ข้าวคั่วจ้ะ
นี่
ข้าวคั่วน้องไผเด้นี่เป็นคนตำ
ปาดโธ่
น้องไผว่าอย่าเอาแหลกคักหลายแม่
ห้วยวางซั่นนี่มันเพิ่นค้านตำติ โอ้ยหัวดีเพิ่น
มันจังแซ่บปะนะว่า
เพิ่นว่าแม่นแล้วเกี่ยวคนหนุ่ม
แม่นแล้ว อันน้องไผแขวดีเนาะแม่แขวบ่ดี
แค่มันข้านกัน
เพิ่นค้านตำ
นี่จ้ะบักนาว
สุกแล้ว
สุกแล้วเอาเลยมีตู้หอมห่วยๆอยู่ บู๊ยหอมข้าวคั่วห่วยๆพี่น้อง
หัวหอมจ้ะกระเทียม ลูกโดด ใบผักหอมจ้ะ
ของผู้ใดอืดๆอยู่น่ะเสียงนกขุมห้อง
คนเด้อบัดนี้ ขนาดบ่ได้อันเฮ็ดตอนใหญ่ๆเด้นี่
ก็ยังหมุนอยู่ว่าติ
แม่น หอมห่วยๆล่ะจ้ะ ถือข้าว
ลาบนี่มีตัว
ซิมเด้อพี่น้อง ซิม บักนาวอีกจักเปียง
ขาดส้มติ
แซ่บแล้วจ้ะ
พอได้กินนี่ล่ะ มันฝนบ่
ลงจาน พร้อมเสิร์ฟจ้ะ
กับแกล้มก็ดี กับข้าวก็แซ่บพี่น้อง ลาบปลานิล
กับข้าวนี่
<laughs> บ่ได้ว่ากับแกล้มดอกว่าติ บ่คือพ่อหมูสายจวดซั่นดอก
สะระแหน่
ลงไป เอา จั่งใดมากินข้าวงายนำกันเด้อพี่น้อง แฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะครับ
มาเด้อจ้ะ
พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ
ลาบปลานิลเอา ซิมนะ โอ้ย ลูกโดดความดี
ติดลูกโดดแล้วมันแซ่บ
ผักสดๆ
แซ่บพี่น้อง
หมดสวน
แซ่บ
มาเด้อแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะครับ กินข้าวงายนำกัน
หอมหอม
แซ่บ
ข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่วของน้องไผ่ แซ่บ
ๆ ข้าวคั่วน้องไผ่ตำ
เอาแหลกเลยตัวแม่ ส่ำนี้ก็พอดีว่าติ
ฮ้อนๆ สดลงไปของพ่อขนาดนี้
ลาบปลาพี่น้อง
เนาะ แจ่วขี้ปลา
อันนี้แม่นแจ่วปลานิล แจ่วไส้ปลานิลครับ อันนี้ต้มโครงปลา แซ่บๆ กันมื้อนี้
สุดยอดเลย
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย แฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะ ผักมา ลาบปลากะ
ผักสวนหนึ่ง
ผักนี่สารพัดผัก บ่ว่าแม่น้องไผ่แม่น้องไอ้
บ่แม่นสวนหนึ่ง สามสวนสี่สวน
ไปเก็บ ร่วมกัน
พี่น้องแซ่บ กินลาบปลานำกัน
กินข้าวแซ่บแล้วมิดซีรี คือกับยกปลานั่น ปลาก็กวนพี่น้อง มา มากินข้าวนำกัน กินข้าวงายกัน แซ่บกัน แจ่วไส้ปลา ขมๆ
ช้อนผู้ใดเนาะ
ตอนของเฮียนพุ่นละ เอาลง
หม่องนอนพ่อเด้นี่ยามแลง
บรรยากาศเย็นดีเป็นหยัง
เจ็บออกมาเน่าก็ได้ แล้วนอนเลย
บ่ได้
สาดมาปู
มีหยังจะมีหยัง เดี๋ยวปล่อยปลาติดลูกโดดพร้อม
หม่องเอารางวัลที่หนึ่งแล้ว พอแล้วกินแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้
คือเป็น
เราบ่ทันออกมาเป่า
บางคน
มันเป่าหยังได้เป่าสา
นั่นเป่าปลา
ปลาหิวบ่ได้ก็เอาให้กิน
ยามเรามีแฮงเราก็ไปหาปลูกผัก ยามเราเมื่อยเราก็มานอนอู่ เฮ็ดไปแต่ลูกแต่หลานกินนี่ล่ะ ลาบปลานิลแซ่บๆจ้ะมาเด้อ
โอ้พริกหอม พริกไม่แซ่ดังเลย
ห่วยจะลงฝาแดดจะเอาลูกโดดเลยติ
ว่านี่พริกนี่
โอ้อันจำแจ้วอ่ะ
เด้อนะหยุดกับนายพิษ กินลาบปลานิลแม่น้องไผ่
ลาบปลานิลฝีมือแม่น้องไผ่แต่ว่าก็อยู่สาน้องพิษนั่นอยู่
อันนี้บ่แม่นสาแม่น้องไผเด้อพี่น้องสาประพิษกับลุงหยุด <laughs> เราเอาเงินมาให้ขุด คุณหลายเป็นผู้ซื้อปลามาปล่อย
มุยบ้านเป็นหมูกินบัดนี้
น้องมากิน
ผู้ใดกินพี่น้อง
เออขึ้นไม่15,000จ้ะสาหน่วยนี่ 15,000คือเท่าใดก็รู้
แม่น15,000
ตั้งแต่ที่แรกเลยได้จกสาร เอาดินไปถมมันสวน บาทแรกเลย เฮียน
เป็นเฮียนแม่น้องไผ่
ก่อนหมู่
น้องจะมาเฮียนเจ้าก่อน
อันเฮียนแม่ตู้เฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้ถมนะ มันเลยได้
ถมสวน
แม่นถมสวน
ถมหมดสวน
มันเลยได้เป็นสา อันนี้นะพิษกับนายยุทธมาโจกขึ้นอีกเลยเป็นบักไงเลยแบบนี้เลย เพราะว่า นาพิษนายุทธบ่ได้กินมากินเสียค่าโควิด
หอมแซ่บเป็นแนวแซ่บ ที่กี้ห้องก็บ่ตลาดตะกี้มัน ว่าอยากได้ตาสาไก่ทาง
แต่สมัยก่อนนี่เพิ่นอยากได้แต่สาไก่ทางเลยเนาะเพิ่นรุ่น
สาไก่ทาง เป็นหยัง
บ่ฮู้
ส่วนมากมีแต่อยู่ไก่ทาง
แบบว่า บ่ได้มีสาไก่ทางหรอว่าดีไหมทุกสิ่งเนาะ
นี่นะ
ให้ตัวเราบ่ติดมันทาง
ก็บอกว่าให้จงไว้กับปลูกนี่หยังอยู่
ขนาดขยายออกเด้
แล้วผู้ขุดเพิ่นนั่งขุด เขามัดในปลูก
ออกมาบ่ทัน พวกขุดเข้าไปแล้ว
ตอนก็พอโอ้จบสิได้ซื้อนี่ที่นี่เลย นำเลยเหรอก็พอ
เพิ่นจกน้ำเข้าไปหลาย เพิ่นจกน้ำเข้าไปหลายมันเลยเข้าไปใน
บ่แม่นล่าม
บอกว่าจงไว้มันได้ปลูก ยังปลูกยังเลย
บ่แม่นโครงการที่บ่มีผู้ใดมาอยู่ทงดอก
สมัย
ท่านพ่อคำยังเรียนเข้าบ้านบึ้มตัว6 โมงแลง บ่มีคนนอนนอน
งาม
ก็ มาซุมื้อนี้ยังมีคนออกอยู่ทง
มีไฟ
อันนี้เพิ่นจะถูกหมด
จานนี้ตักหัว เด้อพี่น้อง แกะหัว
น้ำต้มก็แซ่บเพราะน้ำต้ม พุดอยู่น้ำแดง อ้อมแดงอยู่เลยเด้ ใส่ครัว นี่ว่ามันถมขึ้นแน่อยู่ติ
นั่นก็โลกไหม
2-3 เมตรนั่นแหละตัวโลกไม่
แซ่บ
คุยไม่ตัว
แม่น ผักหลายๆไปดอก ผักกับผักบาน ผักสด ปลอดสารพิษ
เห็นใบกวางนี่ดิ ใบกวางมันอยู่ใต้
ลาบปลา
โอ้ก็แบบปาก จะได้เช้านี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็ได้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกคนครับ เพราะว่าสวัสดีครับ